น้ำมันปลาตัวช่วยลดพุง
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ พัน
สาพาผอม
พาผอม
เพราะว่าน้ำมันปลา
อืม
มีทั้ง EPA และ DHA ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นที่มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้
ลดพุงเราได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
จะช่วยเรื่องลดพุงของเราได้ยังไง เริ่มจากข้อที่1นะคุณสาม
ครับผม
การเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานให้เพิ่มขึ้น
อืมอืม อืม
เพราะว่าตัวน้ำมันปลาจะเข้าไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์โปรตีนให้ไปเป็นกล้ามเนื้อได้เร็วได้ดี
อือฮึ อืม
พอกล้ามเนื้อเราเพิ่มเป็นไง
โอ้โหเตาเผาเราก็ต้องเพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักก็จะดียิ่งขึ้น
แถมยังช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดนะหลังจากการไปทำงานหนักมาเนาะหรือการออกกำลังกายได้ด้วยนะ
อืมข้อ2นะครับน้ำมันปลายังช่วยดึงไขมันที่ตับมาใช้ได้เร็วขึ้น
ก็จะทำให้ภาวะไขมันพอกตับ ก็จะน้อยลง ตับก็จะทำงานดีขึ้น
อืม อืม
อย่างที่เรารู้เนาะคือตับเนี่ยจะเป็นเตาเผาไขมันในตัวเรารวมทั้งไขมันในพุงเราในเมื่อเขาไม่มีไขมันพอกเนี่ยก็จะทำให้เขาเผาผลาญไขมันได้ดีเนาะ
ครับ
พุงเราก็จะยุบเร็ว
อืม
ไขมันในตัวเราก็จะลดได้ดีด้วย
ถูกต้อง ข้อ3นะครับน้ำมันปลายังช่วยลดความหิวและความอยากอาหารได้ด้วย
ใช่เนาะอันนี้มีงานวิจัยเลยนะคุณสาว่าถ้ากินน้ำมันปลาเนาะน้ำมันโอเมก้า3เนี่ย 1,000 มิลลิกรัมหรือ1กรัมเนี่ยจะลดความหิวได้นานถึง2ชั่วโมงด้วยกัน
ครับ อืม
รวมถึงทำให้ระดับฮอร์โมนเลปตินคือฮอร์โมนความอิ่มของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ดังนั้นพอเรากินอะไรเนี่ยเราก็จะอิ่มเร็ว
อืม
อิ่มเร็วไม่กินเยอะก็
ไม่อ้วน
ใช่จึงเหมาะมากเลยในช่วงลดน้ำหนักค่ะในการที่จะกินน้ำมันปลา
น้ำมันปลานะครับนอกจากช่วยลดพุงลดน้ำหนักแล้วยังมีส่วนช่วยด้านสุขภาพอีกนะครับ
เนาะอย่างที่หนึ่งเนาะก็คือในเรื่องของด้านสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจคุณสา
อืม
อันนี้มีงานวิจัยเลยนะ
ครับ
ว่าจะสามารถเพิ่มระดับ HDL ก็คือไขมันดีให้กับตัวเราเนาะ
อือฮึอืม
แล้วก็ยังสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ได้อีกด้วย
อืมข้อ2นะครับ ก็ช่วยลดการอักเสบด้วย
ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดเซลล์ทุกเซลล์เนาะกล้ามเนื้อข้อต่อเนาะรวมทั้งผิวพวกนี้ที่มีการอักเสบน้ำมันปลาก็ช่วยได้ยิ่งคนตัวอ้วนเขาจะมีการอักเสบในหลอดเลือดแล้วก็ในเซลล์เนี่ยเยอะ
อืม ครับ อืม
พอการอักเสบ ลดลงนะระบบเผาผลาญของเขาก็ยังเพิ่มขึ้นได้อีกนะคุณสา
ครับผม
ก็ต่อเนื่องจากการที่เราบอกว่าช่วยเรื่องลดพุงลดน้ำหนักอีกด้วย
อืม ข้อที่3นะครับน้ำมันปลายังช่วยบำรุงสมอง ลดความเสื่อม
แล้วก็ช่วยในเรื่องของความจำรวมถึงในเรื่องภาวะความเครียดด้วยนะ อีกอันดวงตาน้ำมันโอเมก้า3ก็ช่วยได้
โอ้ประโยชน์เยอะขนาดนี้มันจะต้องกินเท่าไหร่อะครับ
ก็ตามคำแนะนำนะคุณสาของสมาคมโรคหัวใจสหรัฐอเมริกา แนะนำให้กินเนาะก็คือ EPA แล้วก็ DHA รวมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 มิลลิกรัมนะคะก็คือ
อืม
1 กรัมนะนั่นเอง
ครับ เราจะไปหากินจากที่ไหนได้ล่ะ
นี่เลยจากปลาทะเลเนาะ
มันจะต้องเป็นอาหารทะเลด้วย แล้วถ้ายิ่งเป็นปลานะครับ ก็ต้องเป็นปลาทะเลน้ำลึกที่มันไปกินสาหร่ายแล้วก็แพลงก์ตอน เพื่อให้มี EPA และ DHA นะครับ
จะเป็น
ปลาแซลมอน ปลาแฮริ่งนะครับ
ซาดีนก็มีนะ
ครับผม ส่วนในพืชนะครับ ถามว่ามีไหม มี แต่ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็น EPA กับ DHA ได้เนี่ยมันน้อยมากเลย
เหลือน้อยเนาะ
ใช่ครับ ถ้ากินไม่พอนะครับ เราก็สามารถเสริมจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้นะครับ มีมากมายหลายชนิดเลย
แต่ว่าก็ต้องเลือกนะคุณสาเนาะ
ใช่ครับ
เลือกแบรนด์ที่เราอ่ะมั่นใจเนาะยิ่งเขาบอกแหล่งที่มาของปลาได้นี่ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเป็นปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็เป็นทะเลเย็นเนี่ย
ครับ อืม ใช่ครับ
มันจะปราศจากสารปรอทสารตะกั่ว แล้วก็ต้องปราศจากสารเฮกเซนซึ่งเป็นสารเคมีที่ตกค้างหลงเหลือจากขั้นตอนการผลิต
อืม ที่สำคัญเราต้องรู้ว่ามี BPA และ DHA หรือเปล่า เพราะการที่เรากินน้ำมันปลาเราต้องการกรดไขมันที่สำคัญ 2 ชนิดนี้ครับ
ก่อนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับภรรสาพาผอมด้วยนะคะ
ครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะพบกับทริคดีๆในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ